อ้าวไม่ อย่าลากฉัน เพื่อนอย่าลากฉัน อย่าลากฉัน อย่าลาก เดี๋ยวเดี๋ยว แกเจอ ไอหมาเขียว โอ้ my god โดนเตะเฉยเลย เอ้ยอย่าจับ อย่าจับนะ อย่าจับ เราก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกัน ไม่ได้เล่นเป็นเดือนแล้วเนี่ย ลืมแล้ววิธีการเล่น ตก เพื่อน ตายซะ มา เอ็งเจอข้านี่ ข้าจะพาเอ็งขึ้นสวรรค์ อาจ้า มาโผล่ที่ไหนกันวะเนี่ย โอ้ คลิปนี้อาจจะยาวด้วยนะครับ ก็ขอกราบอภัยด้วย อ๋อ ต้องไปลากถังขยะ ดัง เพื่อน เพื่อนช่วยดึงหน่อยดิเพื่อน โอเค ไปแล้ว กระโดด เอา เดินไม่เป็น ทำไงต่อ อันนี้ อ๋อ อันนี้ต้องลากไปนี่ มา เพื่อนช่วยเลย ช่วยหน่อยดีเพื่อน มาลากได้แล้ว เพื่อนมึงเก่งจังวะ โอ้โห กูต้องลากอยู่คนเดียวใช่ไหม กูคือผู้เล่นที่โง่ที่สุดในโลก โอ้โห เพื่อนโคตรอืดเลย มาช่วยหน่อยดิ ลงมาช่วยหน่อยก็ได้ เดี๋ยว เอ้ย ตัวติด ตัวติด ได้แล้ว ได้แล้ว อาจ้า ขึ้นไป โอ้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  เอา เดินพุ่ง คลิปนี้ไม่ตัดต่อแน่นอน อัดคลิปสดเลย เพื่อนรอก่อน มันต้องมีคนเสี่ยงตายคนหนึ่งอ่ะ มันต้องมีคนตก เอ้ยไม่ก็อันนี้ดีกว่า หัวแตกไป เจอแล้ว เจอเหยื่อของเราแล้วท่านผู้ชม เจอเหยื่อแล้ว มานี่มา มานี่ เหยื่อรายแรก เฮ้ย กระโดด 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 อุ้ย ไม่ไป โอเค ปล่อยไปเถอะ ไหนๆมันก็ไม่มาก็ โอ้พระเจ้า เฮ้ย เอาคนนี้ก็ได้ว่ะ เอา จิบจิบ ชึบ ชึบ ตาย เพื่อน เอ็งไม่รอดแน่ กระโดด กระโดด อ้าว เอ็งตายแน่เพื่อน เออ ลืมไปว่ะ มันต้องหันอีกด้านหนึ่ง กระโดดไปพร้อมเพื่อนเลยดีกว่า เพื่อน ตายด้วยกันเถอะ แมว เอ้า เพื่อน สิเฮ็ดจั่งใดนี่ โอ้ โอ้ เพื่อน ช่วยหน่อยเพื่อน เพื่อน เพื่อน กูจะตายแล้วเพื่อน กูตายแล้ว คลิปนานวันนี้เนี่ย อย่านะ อย่าจับนะ อย่าจับ ก็ โอ้ เอา จะหันไปไหนล่ะ เอา มองหน้าหน่อยสิ มองหน้าหน่อย โอ้ ไม่มองกล้องเลย งั้นก็ปิดคลิปแล้วครับ กระโดดฆ่าตัวตายเลย โอเค บายครับ คามุย เอื้อ